โอ้ไปไป
ไปกันต่อไปกันต่อ
ไปโดนอย่างเงี้ยต้องตีใหม่
แต่ไม่ใช่ขวามือมือหรือเปล่า ฝั่งนี้ไม่มี
ไอ้นะที่อะไรนะคนที่อะไรนะขึ้นชื่อฝั่งที่เห็นขึ้นชื่อฝั่งฝั่งฝั่งขวาไหม
ตรงไป ตรงไปเนี่ย
อ้าว
น้องเอ้ย
อ๋อ
ก็บอกให้ตรงไปฝั่งนู้นก็ยังจะเลี้ยวมาฝั่งนี้
ผิดละ ครับ เอาพี่ไปแล้ว
อ้าว ถ้าไม่เจอพี่ไปตีละเบลพี่จะขึ้นแล้วเนี่ย
ได้เดี๋ยวผมหาหาให้
โอเคงั้นพี่ไปตีแล้ว
ครับ
ใช่เดี่ยวอีกแล้วครับผม แล้วไม่มีชื่อไหม ตรงนี้แหละ อะไรของแม่น่ะ คือชุบ ชุบแล้วไปไหน กดเกิดเหรอยังไง อาจู
โอ้ยอย่าลุมเลยครับอย่าลุมเลย
โอ้ไม่กูเหวี่ยงไม่ออกเลยเนาะ หมุนอะไรของกูนักหนาวนะ มีเพื่อนกูปะเนี่ย
พี่เจอละ
ที่ที่อยู่แร่เหมือนเดิมอะแร่ที่เรามาเนี่ย
แล่หลายแล่หลาย
เจอเนี่ยไม่ก็มีมีคนนะตอนเนี้ย ไปไปหานะ
โหพี่ฆ่ากูหน่อยกูอยากดูโปรไฟล์
อ๋อ ไอ้นั่นตุยยัง อุ้ยกูเกือบตุยนะเมื่อกี้
พี่
พี่ตีผมหน่อยผมอยากดูโปรไฟล์
อะไรเองมุ่งนะไอ้หน้าหมู
พี่พี่ พี่ฆ่าผมหน่อยดิผมอยากดูโปรไฟล์พี่อะ
อะไร ลงมายังล้มอยู่เลยเนี่ยสภาพ
ฆ่าฆ่าผมดิ อยากดู
มาดินอนเหงานะ
เอาดิพี่ อยากอยากดูโปรไฟล์เนี่ย เฮ้ยพี่พี่พี่
แต่เพื่อนเองตุยหมดแล้วนะ
เอาเหรอ
เออ โอ้ จบ ทรงเนี้ย อดอดอด
พี่
พลาดแล้วพลาดแล้ว
ผมอยากดูโปรไฟล์พี่อะพี่
ไม่ดูไม่ได้แล้วดิตุยแล้ว ไงเมื่อกี้ตุยไปแล้วไง แล้วน้องกูเจอผับเงียบเลยเงียบกิ๊บเลย อาการเป็นยังไงวะเนี่ย น้องยังอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อน
คนนึงลงคนนึงพวกลงคนนึงพวก
แฟนนายเหรอเพื่อน ไอ้น้องสาวน้องสาวขึ้นมาน้อง
ลงมาลงมาคนนึงนี่ลงมาอุ้มคน
ไอ้มึงอุ้มผู้หญิงคนหนึ่งดิเพื่อน
ลงมาดิลงมาอุ้ม
ไอ้กูอุ้มแล้วอ่ะ
ไปกระหนกกันพี่นัน
ได้เพื่อน โอ้ไอ้เพื่อนกูอุ้มให้เพื่อนกูมีน้ำใจ เอามันทิ้งกูเพื่อน
เอาไอ้สัตว์แล้วมึงทิ้งกูทำไม
ไอ้หมีมึงขึ้นรถกูมาไอ้หมีมึงขึ้นจีชากูมา เร็ว
ไปเลยเพื่อนไป
มันไปไหนเนี่ย
เพื่อนแม่งไปตีแต่กระหนก รถกระต่ายนี่โคตรจะนักเลง
ไอ้แค่ไอ้เป็ดปะเนี่ย
เออ
จัดไปเพื่อน
โอ้ยสัตว์เข้ามาอย่างนี้
แล้วมันก็ไปกองกันตอนนั้นนะเนี่ย ไอ้โรนมันกลับมาชนกูแล้วมึงปิวไปไหนวะเนี่ย
ไม่เธอต้องการอ่ะมามามา อุ้ยใครมารับเนี่ยว้าว มากับแฟนนี่หว่าไปดีกว่า กูรู้จัก
น้องพี่มาเล่นกระหนกไหมเล่กระหนก
อะไรนะ
มาเล่นแน่เล่กระหนกอ่ะ
แลกกันหนกเหรอ
ยังอยู่ผับเหรอ
กนกอยู่กนก
มาในผับแล้วผับใกล้ๆบูแล้ว
ตีเพื่อนก่อนพวก อยู่แร่พวกอยู่แร่ว้าว
มาพี่สาว
ไหนไหนเองเองส่งพิกัดมาให้หน่อยดิ น้องส่งพิกัดให้หน่อย มีหนุ่มเปล่า
เลย
หรือเออส่งมาส่งมาส่งในแชทมา พี่จะไปทันทีทันใด <laughs> ในที่สุด เอามาแตงไปดีกว่าฮะ ทรงหรูหราหมาเห่าหน่อยคันละสิบล้านเรา เออดูสิ
ได้
คืออะไร เออแล้วกูก็ทุบกระจกตัวเองแล้วหนึ่ง น้องบอกหนุ่มเติม ยายเยเยจะพลาดหรือ ยายเยเยจะพลาดหรือ